สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมาเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมาก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ กิน ขนมจีนน้ำยาปักใต้ค่ะ มาทำไว้แล้วก็มาก็ไปส่งของแล้วก็ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ ทีนี้มีแม่บ้านหลายท่านค่ะ ขอสูตรน้ำยาพริกแกงปักใต้นะคะ เป็นพริกแกงตำมือนะ มาตำเองค่ะ อันนี้นะคะก็ที่มาขายถุงหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะอันนี้มาก็ทำจากน้ำยา เนี่ยค่ะพริกแกงของมาเป็นพริกแกงทำมือนะคะ มาทำเองค่ะนะคะ แล้วก็ มาก็ขาย แต่ว่ามาไม่มีสต็อกค่ะ คือมาทำแล้วมาก็ถ้ามีออเดอร์มาก็ตำช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายไปส่ง <laughs> ทานโทษนะคะมาไม่เรียบร้อย นี่ค่ะ น้ำยาขนมจีนของมานะคะ มาก็จะมีสูตรของมาอยู่เป็นแบบนี้นะคะอ่าเป็นน้ำยาปลาค่ะนะคะ มาทำกับ บ้านหนุ่ยเรียปลาตาลุ่นแต่ว่าเทเอิญไม่รู้เขาเรียปลาอะไรค่ะ ถ้าไม่ใช่ปลานี้ก็เป็นปลาน้ำจืดก็ได้ค่ะ ปลากระป๋องก็ได้ปลาช่อนปลานิลอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าบ้านบ้านหนุ่ยเรียกว่าปลาตาลุ่นนะคะ อันนี้ค่ะเป็นอ่า เป็นน้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมจีนปักใต้ก็จะแบบนี้นะคะค่ะ นี่ค่ะ มาใส่นะ นี่ค่ะแบบนี้นะ ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ เวลาเขาทานนะคะเขาก็จะใส่ บ้านหนุ่ยเขาเรียกว่าน้ำปลาว่านนะคะ ถ้ากรุงเทพเขาเรียกว่าน้ำปลาพริกหรือเปล่าไม่รู้ทานโทษค่ะมันไม่เรียบร้อยเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ มาก็ใส่ แม่บอกว่ามันคู่กันค่ะ คนใต้ชอบกินนะคะ มาก็ทำค่ะ ก็จะมีหอมแดงนะคะพริกขี้หนูค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาล แล้วก็บีบมะนาวใส่ นะคะ มาก็เอาลาดแบบนี้ มันจะเข้ากันแม่บอก นี่ค่ะแบบนี้ค่ะอ่าผักก็จะมีค่ะ อันนี้มะเขือพวงนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ปิน อันนี้ค่ะผักชี บ้านมาบ้านหนุ่ยเรียกว่าผักชีลอม บางทีเขาเรียกว่าผักชีนาม มาไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นมีหรือเปล่า เป็นแบบนี้นะคะ เป็นผักชีบ้านมานะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ เป็น มะละกอดองนะคะ มาดองแบบนี้นะคะ อันนี้มาดองไว้ค่ะนะ ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ มาขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิม แล้วมาก็ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ช่างไม่เป็นไรหรอก ค่ะ อ่า มา ทานโทษนะคะ มา แทรกนิดนึงก่อนทานค่ะ วันนี้นะคะมีคนถามมาเรื่องกะปิปักใต้ของมาปติปักใต้นะคะเป็นกะปิแท้บ้านหนุ่ยเรียกว่าเคยลวนนะคะตามชายหาดค่ะตามปากอ่าวเขาจะไปรุนกันเขาจะไปรุ่นนะคะแล้วก็เป็น อ่าโลเคยเขาเรียกกุ้งเคยนะคะตัวเล็กๆข้าวๆเทหนุ่ยใส่กระชอนแล้วก็หนุ่ยก็ตำพอตำเอาเกลือย่ำกับไอ เอาเกลือขยำกับไอตัวกุ้งเคยอะค่ะแล้วก็เอาไปตากแดดหมาดๆนะคะแล้วก็ตำตำตำค่ะแล้วก็เขาก็อัดใส่ บ้านหนุ่ยเรียกว่าให้นะคะ บ้านหนุ่ยเดียวให้เทียมนะคะแต่ว่าจังหวัดเออหนุ่ยไม่รู้เขาเรียกอะไรก็คือใส่ไหใส่โอ่งไว้ละค่ะแล้วก็ขัด ขัดก็คือทิ้งไว้หลายๆเดือนค่ะเอาไม้ไผ่หรือว่าเอาเปลือกอ้อยนะคะสานสานไว้มันจะขึ้นเป็นน้ำถ้าหลายๆเดือนนั่นแหละค่ะถึงจะขายได้นะคะขายได้กันเป็นปีๆเลยเวลาแบบว่าเราทำไว้นะคะอันนี้เป็นกุ้งเคยแท้ของมานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตากุ้งเน็ตเน็ตอันนี้นะคะมาขายอยู่ที่กระปุกละแปดสิบบาทค่ะมาจัดส่งเคอรี่ทั่วไทยครึ่งกิโลนะคะมาจะบอกว่าทำน้ำพริกกะปิอร่อยมากแบบนี้เลยนะคะ ลองดูค่ะไม่ผิดหวังจริงๆนะคะใครเห็นก็ติดใจใครได้ทานค่ะก็ติดใจนะคะแล้วก็นี่ค่ะไตปลาของมาเป็นไตปลาทูแท้นะคะขวดนี้ค่ะขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อยนะคะเอาไปแกงไตปลามาให้สามขวดหนึ่งร้อยตอนนี้มาจัดโปรจนถึงสิ้นปีนะคะก็จะมีไตปลาสามขวดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ อ่าพริกแกงค่ะถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแกงได้หนึ่งหม้อใหญ่ได้สองหม้อด้วยซ้ำไปนะคะมาขายแค่สองร้อยห้าสิบบาท รวมส่งนะคะปกติค่าส่งก็แปดสิบนะคะราคาเต็มนี้ค่ะก็เป็นสองร้อยยี่สิบบวกแปดสิบบาทก็เป็นสามร้อยปกติมาขายอยู่เซตเนี้ยสามร้อยแต่ตอนนี้มาให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะใครอยากทานก็ทักมาได้นะคะค่ะมาทานกันค่ะ มาแหลงเยอะแหละมาขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ นี่ค่ะน้ำยาใต้ นะคะ แล้วก็เอาผักดองใส่ค่ะ หน้าตาดูดีไหม ค่ะ มะเขือพวง ปลาทั้งนั้นค่ะ ปลาทั้งนั้น เนื้อปลาเน็ตเน็ต อร่อย อืม ถั่วงอก เข้ากันค่ะ บ้านหนุ่ยจะหลอกก่อเลื่อม เอามาดองใส่กับน้ำส้มโนดค่ะ อืม โทษนะคะ มาไม่เรียบร้อย เลอะเทอะ อันนี้เป็นผักชีล้องค่ะ อร่อย มะขามยังมีนะคะ มะขามของมายังมี อันนี้นะคะ มะขาม เป็นมะขามแช่อิ่มของมาค่ะ มาขายโลละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะจ๊ะ มาจะมีพริกกระเกลือให้หนึ่งถุง ถ้าใครไม่เอาหนึ่งโลค่ะ เอาครึ่งโลมาก็ขายค่ะ ค่าส่ง นะคะ รวมค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครึ่งโล นะคะ โลหนึ่งรวมส่ง สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นมะขามแท้ๆ เป็นมะขามไม่ใช่ข้ามปีค่ะ เป็นมะขามปีนี้นะคะ ท้ายสวนบ้านมาค่ะ อันนี้มาขายอยู่ ถ้าใครอยากทานก็ทักมาได้นะคะ มายังมีนะคะ ค่ะ รับรองอร่อย อืม อร่อย อืม อืมจีนเหรอ เออชอบมาเลยพักอันเนี้ยค่ะพักชีเรา แต่กรุงเทพห้ากินยามาเลยค่ะผักชีนี่ มีแต่ผักชีบ้านเราแต่หนูไม่รู้ว่าผักอื่นเรียกผักชีไร อืม อันนี้ถั่วงอก อืม มีแรงพี่น้อง ร้อยนี่ค่ะ ขึ้นนี่ตายเลย หนูจะบอกเลยว่าแบบนี้เลยร้อยจังหู้เลยพี่น้อง อืม ลองแรก หนุ่ยบอกสู้ทาย ใครจะทำไม่เป็นลองทำนะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะอยากจะทาน ทำนมจีนกินกันเป็นหม้อๆครอบครัวค่ะ ลองแรก อืม อร่อย อืมสองนาที ใช้ยุดยู่พี่น้องมันร้อยอ่ะมันร้อยนะ อืม อืม ไอ้นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะ ดองปิ้น เดี๋ยวหนูจะบอกวิธีกัน ลองแล่ขาร้อยอย่างแรง ถ้าว่าไม่มีน้ำส้มโนดนะคะน้ำส้มสายชูก็ได้แต่ก้อนหนูยุ่งเทปค่ะ ไม่มีน้ำส้มโนดเหมือนบ้านเราหนูก็ใช้น้ำส้มสายชู ร้อยนี่พี่น้อง สิบสี่นาทีแล้วพี่น้อง แบบนี้เลยหนูจะบอกว่าแบบนี้เลยเทฟาร์มเทว่ามันร้อยนะคะลองเอาไปทำทานดูนะคะลองสั่งไปดูนะคะ ก็เดี๋ยวหนุ่ยก็จะฟ้าสินค้าตอนนี้ของหนุ่ยนะคะก็จะมีเอ่อพริกแกงนะคะ พริกแกงตำมือมีพริกแกงส้มพริกแกงแพท พริกแกงคั่วกิ้งพริกแกงหนุ่มจีนนะคะแล้วก็พริกแกงไตปลา แล้วก็ ก็จะมีดุกราดุกราหน่วยค่ายเหมือนเดิมค่ะมีคุณลูกค้าหลายท่านถามมาว่าดุกราขายยังไงมาขายเหมือนเดิมนะคะสามตัวหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม ทานโทษค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ ปลากรอบของมาปลาแกะขาวสามรส อันนี้มาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะอันนี้เป็นปลาแกะขาว ที่เขาใช้ทำปลากระป๋องอะค่ะปลากรอบเนี่ยค่ะ สามรส กรอบค่ะอร่อย มะ ยังกรอบเลย อร่อยค่ะ บะ บะจับปะคะ หั่นทางไหนล่ะนี่ นี่ค่ะ อืม กระปุกละร้อยเก้าสิบรวมส่งอันนี้ยังมีนะคะ ถ้าใครอยากทานก็ทักหามาได้นะคะ อร่อย มันจะเน้นสินค้าบ้านๆ แล้วก็มีปลาเด็ดเดียวนะคะ อืม ตอนนี้หมึกสายรอนิดนึงนะคะ พายุเริ่มจะหมด แต่มันจะเข้าอะค่ะ วันที่สิบสองถึงสิบสี่อีกแล้วนะคะ เนี่ยมาก็เร่งคุณลุงอยู่ให้ได้หมึกสายสักสิบโลก่อน ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาเร่งสุดขีดเลย แล้วก็กะปิของมานะคะ มะขามนะคะ มะขามแช่อิ่ม อันนี้ของมาค่ะ อันนี้นะคะ มะขามแช่อิ่ม อันนี้นะคะ เป็นไตปลาทูแท้นะ ของมาไม่ได้ปลาไตปลาช่อนนะคะ ไม่ได้เอาปลาอื่นมาปนนะคะ เป็นไตปลาทูแท้ๆค่ะ อันนี้ค่ะ มาขายสามขวดหนึ่งร้อยบาท ใครจะเอาขวดเดียวก็ได้สามสิบห้าบาท พริกแกงค่ะ พริกแกงไตปลานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แต่ก็ได้เยอะ มาแถมให้นะคะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยด้วยซ้ำนะค่ะ เพราะว่ามาตำแล้วมาเหลือมากะไม่ค่อยนิ่งหรอกค่ะ มาก็ใส่ไปให้หมด เพราะฉะนั้นนะคะ คุ้ม ลองสั่งไปทานนะคะ มาก็ฝากสินค้าบ้านๆ สินค้าทำมือของมาด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ สินค้าของมานะคะ มาทำเองผ่านมือเองทุกตัวนะคะ มาทำขายแล้วมาก็ทำกินด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อย แล้วก็ปลอดภัย มาเน้นเรื่องความปลอดภัยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีกะปิ อันนี้เป็นกะปิของมานะคะ เป็นกะปิปักใต้ ตากุ้งของเน็ตเน็ตเลย รับรองค่ะอร่อยเชื่อมา มีคุณหลายท่านบอกน้องมาอร่อยไหมคะ จะมีคุณเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ไม่อร่อยนะคะ พี่จะประจานประจานเลยค่ะ มาท้าเลยค่ะ ตีนถีบหน้ามาได้เลย ถ้ากะปิของมาไม่หลอย ขอบอก แล่งตุงค่ะ หนุ่ยเป็นแม่ค้าที่ไม่เคยหรอกก็ วันนี้นะคะ มาขายออนไลน์มาเข้าปีที่ห้าแล้วมาไม่ได้ทำช่วยๆ ถ้ามาทำช่วยๆวันนี้ค่ะ มายังคงขายไม่ได้หรอกค่ะ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ของมาเป็นลูกค้าประจำ ถ้าไม่อร่อยเขาไม่สั่งซ้ำหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาเอาตัวมาการันตีค่ะ นี่คืออาชีพของมาที่เลี้ยงครอบครัวมานะคะ มาฝากด้วยนะคะ มาฝากสินค้าบ้านๆด้วย ถ้าใครอยากทานตัวไหนก็ทักหามา มาส่งทุกวันละค่ะ สินค้าของมาจันทร์ถึงศุกร์ สินค้าของมามีเยอะมาก มาจะลงไว้ให้ในเฟซแล้วก็ในเพจของมานะคะ มายังไม่ได้ใส่หลายตัว เพราะว่ามายุ่งมาทำหลายตัว แล้วก็น้ำพึ่งลดค่ะ บ้านมาน้ำท่วม ถ้ามาส่งสินค้าตัวไหนล่าช้า มาขอโทษด้วย วันนี้มายังค้าง หมึกสายสำหรับลูกค้าของมาหลายท่านมายังไม่ลืมนะมาจำได้เสมอนะแล้วก็ขอเวลามานิดนึงค่ะมาเร่งมากเลยวันนี้มาก็ไปหาคุณลุงที่ท่าเรือคุณลุงลั่งมาหน่อยมาเกรงใจลูกค้ามากลุงบอกแล้วกูจะแคบได้แล้วคลืนเท้าบ้านเท้าขวาบ้านขวาเลื่อนลุงว่าปะนี้กูตายพอดีแกว่าแบบนี้ มาก็ยอมแกอีกแกบอกว่าคลื่นอ่ะ มันยังแบบ บะคลื่นอะค่ะมันยังแรงนะบ้านหนุ่ยเดียวว่าคลื่นยาบค่ะแล้วก็ออกทะเลไม่ได้มาก็ขอโทษจริงๆนะคะมาจะคืนสตางค์ลูกค้าก็บอกไม่เป็นไรพี่มาเชื่อใจมาก็ขอขอบพระคุณนะคะวันนี้ค่ะมาขอบพระคุณมาอยู่ได้นะคะเพราะว่าลูกค้าทุกท่านช่วยสนับสนุนมามาขอบคุณเมตที่เมตตาสินค้าบ้านๆของมาขอบคุณนะคะที่ ฝากท้องไว้กับสินค้าบ้านๆของมานะคะมาดีใจมากนะคะที่ทุกคนทานอาหารของมา สินค้าของมาแล้วก็ถูกปากมายังมีกุ้งหวานนะคะแล้วก็น้ำนัวสลัดของมาเวลายำมาจะเขียนสูตรไปให้นะคะในกระดาษค่ะในโน้ตน้อยๆของมาก็ทำตามนั้นแต่ว่าใครจะชอบรสเปรี้ยวรสเผ็ดก็เพิ่มจาก ของมาได้นะคะไม่ผิดกติกาวันนี้มาขอฝากคลิป นี้ไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามมาขอบพระคุณที่เมตตาสินค้าบ้านๆของมาขอบพระคุณที่ฝากท้องไว้กับมาขอบพระคุณยอดเงินโอนทุกยอดไม่ว่าจะยอดมากยอดน้อยมา happy มีความสุขเสมอ แล้วก็ happy ยิ่งขึ้นที่ลูกค้า เอาสินค้าของมาแล้วก็มาทำรีวิวส่งมาให้มาแล้วก็บอกว่าสินค้าอร่อยมากแล้วก็พิมพ์บอกว่าพี่มาของถึงแล้วนะขอบคุณโน้ตน้อยๆของมาแค่นี้มาก็ปลื้มนี่คือชีวิตแม่ค้าออนไลน์ของมาวันนี้มาลาไปแล้วนะคะแล้วก็พบกับมาใหม่กับเมนูต่อไปวันนี้มาลาไปแล้วสวัสดีค่ะ